เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ แหมเก็ตนี่สุดยอดจริงๆครับนะไปบุกถึงโรงแรมฮะนะโรงแรมนะที่ว่าอ่าอะไรนะถ้าเจอหมอพรทิพย์เนี่ยอู้จะด่ายิ่งกว่าในคลิปอีกว่าอย่างนั้นนะนะพี่เกตแกท้าเลยบอกงั้นก็แน่จริงก็ขึ้นป้ายสิว่าไม่ต้อนรับสลิ่มไม่ต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเกตไปถึงหน้าโรงแรมเลยก็ไปชี้เลยนี่ไงเหม็นขี้ฟันเหม็นขี้ฟัน <laughs> เออนะฮะ ไม่แน่จริงนี่ว่าปะโถเอ้ย นะไอ้โรงแรมเนี่ยนะครับคือมัน คือมันชอบแซะสถาบันอะไอ้ตัวเนี่ยนะ เออไอ้โรงแรมเนี่ยมันชอบแซะชอบแซะสถาบัน นะเวลามีประเด็นเกี่ยวกับพวกอ่าสามนิ้วที่ไรเนี่ยไอ้เนี่ยก็จะไม่พลาดหรอกมันก็จะมาหิวแสงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อืมโพสโพสแซะสถาบันโอ้ยถ้าเป็นสสนะโดนสอบจริยธรรม นะฮะอันนี้แล้วแต่เผอิญนะครับเผอิญนะ เผอิญว่ามันเป็นโรงแรมไง โรงแรมอยากรู้โรงแรมอะไรก็ไปหาเอาใน Facebook ของเกตก็แล้วกันนะครับเออก็ต้องเซ็นเซอร์มันหน่อยนะปรากฏเป็นโรงแรมเล็กๆนะครับโรงแรมไม่ค่อย เอ่อไม่ค่อยใหญ่หรอกนะโรงแรมเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเล่นใหญ่ในโซเชียลไง อืมโรงแรมอื่นก็ไม่ไม่ไม่ทำอะไรอย่างนี้หรอกนะครับมีแต่โรงแรมนี้แหละนะ <coughs> เออ นะไม่แน่จริงนะครับไม่กล้าขึ้นป้ายไม่ต้อนรับสลิ่มนะนะเขียนป้ายไว้ใหญ่ๆเลยทีหลังอ่ะนะแต่ปรากฏไปแล้วไม่มีอ่ะก็ไปดินะเหม็นขี้ฟันมากเลย <laughs> เออ คลั่งคลั่งการเมืองมาก นะและอีกร้านหนึ่งอ่ะไอ้ร้านอะไรนะไอ้ร้านหอยจ้ออยู่แถวบางแสนน่ะนะครับอันนี้ก็เหม็นขี้ฟันเหมือนกันนะ ก็ไม่กล้าขึ้นเหมือนกันไม่กล้าขึ้นป้ายว่าไม่ต้อนรับสลิ่ม นะ ไอ้ไอ้นี่เหมือนกันไอ้ร้านบะหมี่เหมือนกันบะหมี่แถวโชคชัยหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ นะมันก็ไม่กล้าขึ้นป้ายเหมือนกัน นะแน่จริงก็ขึ้นป้ายสิครับแน่จริงอ่ะไม่ต้อนรับสลิ่มไม่ต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยขึ้นป้ายเลย นะ เออขึ้นป้ายใหญ่ๆเลยนะครับเวลาคนผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นอ๋อไม่ต้อนรับสลิ่ม นะแต่ถ้าทำอย่างนี้อยู่เนี่ยก็แสดงว่าเก่งแต่ในโซเชียลนั่นแหละปากเก่งปากดีแต่ในโซเชียล อืม นะต้องเจอคนอย่างนี้ต้องเจอคนอย่างเก็ตอย่างนี้ นะครับเออนะ นี่ถ้าไอ้มิน ว่างๆหน่อยเดี๋ยวจะไป เที่ยวแถวบางแสนก็จะไปชี้ชี้ป้ายนะแอ้ไอ้ไอ้ป้ายนี้เหม็นขี้ฟันว่ะไม่กล้าขึ้นว่ะ <laughs> ไอ้ไอ้ร้านบะหมี่นี้เหม็นขี้ฟันว่ะไม่กล้าขึ้นว่ะ นะฮะพอดีไม่ได้อยู่แถวนั้นซะด้วย นะ เออมันต้องเจอคนจริงอย่างเงี้ยแหละครับนะมันจะได้เลิกมาเลิกเลิกเหม็นขี้ฟันอืม นะ เออโพสแซะ โอ้โหคุณหมออย่างนั้นอย่างนี้นะ มีการแซะบอกโอ๊ย ไม่ต้อนรับสลิ่มให้สลิ่มเอาไว้ข้างนอกว่าอย่างนั้น อืม นะ ไอโรงแรมช้างเจ้าพวกเนี้ย นะครับมันไม่น่ามาหากินในประเทศไทยเนาะ เออมันอยากจะล้มเจ้าล้มสถาบันมากเลย นะดูแต่ละโพสต์แต่อะไรมาแล้วเนี่ยแบบหืม นะครับมันน่าไปหากินอยู่ประเทศอื่นนะนะ ไม่น่าหากินอยู่ประเทศเนี้ย นะครับด่าเจ้าด่าสถาบันว่าเล่น นะ เออ น่าไปกันให้หมดอะสามร้านเนี่ยไอ้ไอ้ร้านไอ้ร้านหอยจ้อเนี่ยเนี่ย เออ นับวันก็ยิ่งจะเจ๊งเจ๊งเจ๊งเนี่ยอืม ไม่มีลูกค้าครับดูทรงแล้วนะก็เลยต้องมาหาแสงหิวแสง นะ เออก็ให้พวกสามกิ่วสามนิ้วมันไปพักกันแล้วกัน นะฮะ